พูดเล่น อ๋อ นะครับ โอ้โหขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอ้ขอบคุณครับ
เฮ้ยกัน
ฮะ
ถือให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต่อไปเราก็จะร้องเพลงด้วยดอกไม้ช่อนี้ตลอด
ไม่ได้ไหมเนี่ยอีกนิดเดียวจะบังหัวแล้วนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราเราเรามีให้เขาไหมอ่ะ
เออ
เดี๋ยวให้ทีหลังนะ
กัน กัน
ครับ
เอาไปวางไหม
ได้ได้เดี๋ยวให้
เนี่ยอีกนิดเดียวตัวจะคว่ำแล้วเนี่ยไม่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 ต้องไม่ต้องไม่ต้องอันนี้ไปได้
โอเค
โอเคไปวางเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของแป๊บนึงนะฮะ
โอเค อ่า